เปิดมาสามสิบห้าปีละ
แล้วป้าไม่ไม่คิดจะขึ้นเหรอป้าที่บาทมันถูกมากเลยนะ
ไม่ขึ้นก็จะอยู่อย่างเงี้ยจนว่าเราจะทำไม่ไหว
ถ้าถามว่า ลุงท้อไหมท้อผู้คนที่มาทานเนี่ยบางคนก็นิสัยดีดีบางคนก็ถูกเราว่าห่อละสิบบาทได้น้อย เราก็ต้องกั้น
อืม
นึกท้อไม่อยากขาย เราก็ขายแบบ ราคาแบบสิบบาทเนี่ยถามว่าได้ไหมได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ที่ได้มากกว่านั้นคือได้ใจเราช่วยสังคมโดยตรงไม่ได้
อ่า
เราช่วยทางอ้อมเนี่ย
อืม สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมวันนี้อยู่กับเพจเบ้ซ้าย
สวัสดีครับ เอียงซ้ายดิอย่าเบ้อย่าเปลี่ยนชื่อดิโอ้โหแค่เอียงซ้ายก็แย่แล้วมาเบ้อีกตาย
แล้ว อันนี้เป็นร้านที่พี่ต้องแนะนำอีกหนึ่งร้าน
ใช่พี่ครับ
ของถูกราชบุรี
ถูกมากเลยดีกว่า
ร้านเจ๊อ๋อยกับลุงหมึก
ใช่ครับพี่ดูราคาเลยสิบบาท
สิบบาท
สิบบาทพี่
เป็นตามสั่ง
อาหารตามสั่งสิบบาทครับ
อ่าเมนูมีให้เลือกเยอะนะเมื่อกี้เราเข้าไปดูเมนูมาละ
เยอะมาก
จะมีพวกกะเพราราดหน้าผัดไทย
ใช่พี่
มีก๋วยเตี๋ยวด้วยใช่ไหม
มีครับ
พี่ต้องบอกว่าให้เยอะ
สำหรับผมนะจานเดียวผมอิ่มอ่ะ
อ่า จริงป่ะ
จริงพี่
เดี๋ยว
ฮะ
เราเข้าไปสั่งข้างใน
ครับผม
แล้วเดี๋ยวดูว่ามีเมนูอะไรบ้าง
ครับผม
ก่อนที่เราจะไปสั่งอาหารนะครับผมก็อยากจะแนะนำตัวช่วยดีๆนะครับผมนี่ SMILEMATCHA นะครับผมเป็นชาเขียวเข้มข้นเลยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับผมตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำคนที่แบบรักสุขภาพแล้วอยากจะทำให้แบบว่าการออกกำลังกายมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นอ่าก็จัดได้นะครับผม SMILEMATCHA ถ้าสนใจสั่งซื้อก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้นะครับผมกินแล้วคุมอาหารออกกำลังกายควบคู่นะครับผมสุขภาพดีแน่นอนครับผมถ้าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะสั่งเมนูอะไรกันครับอันนี้อยู่กับเจ๊อ๋อยแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเป็นร้านที่พี่ต้องแนะนำเลย
ใช่เลยฮะ
ของถูกถูกไม่พอให้เยอะด้วย
เยอะครับ
เรียกป้าอ๋อยแล้วกันเนาะ
จ้าจ้า
อันนี้เปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมาสามสิบห้าปีละก็เริ่มขายตั้งพศสามสิบสามได้มั้ง
ก็โอ้นานอยู่นะ
นาน
นาน
คือขายสิบบาทมาตั้งแต่ตอนแรกเลย
ค่ะ
จนถึงตอนเนี้ย
ครับ
คือทุกอย่างสิบบาทหมดเลยที่
ใช่
ใช่
เมื่อกี้ผมดูจะมีพวกกะเพราผัดไทยราดหน้าพวกผัดซีอิ๊ว
ครับผม
ทุกอย่างสิบบาทแต่ยกเว้นกุ้งปลาหมึกเนาะอาหารทะเลก็จะยี่สิบบาทให้เยอะแบบนี้นี่คือมีกำไรไหมป้า
ทะเลทะเล
ป้าพูดตรงๆเลยนะถ้ามีหนี้อ่ะอยู่ไม่ได้สิบบาทเนี่ยเช้าขึ้นมาต้องให้เขาแล้วละสองร้อยก็ยี่สิบจานถ้าไม่มีหนี้โอเคยี่สิบจานเราก็อยู่สองร้อยของเรา
หกตัวแล้วตัวนี้
อ๋อแต่ถ้าเกิดมีนี่คือก็ต้องให้เขาแล้วตอนเช้า
ใช่
แล้วป้าไม่ไม่คิดจะขึ้นเหรอป้าที่บาทมันถูกมากเลยนะ
ไม่ขึ้นก็จะอยู่อย่างเงี้ยจนว่าเราจะทำไม่ไหว
คือสิบบาทสมัยก่อนอ่ะยังโอเคนะแต่สมัยนี้นี่ไม่น่าได้นะน้ำขวดหนึ่งเจ็ดแปดบาทแล้วนะ
เลยสิบบาทด้วยบางทีพี่
เออบางทีเกินด้วยนะ
<laughs> ครับ
ถ้าเด็ดๆนี่จะเป็นอะไรพี่ต้องแนะนำ
ที่ผมชอบกินนะผมชอบกินผัดไทย
อ่า basic ต้องเป็นข้าวกะเพรา
อ่าข้าวผัด
ข้าวผัดราดหน้าไปดูว่าหน้าตาอาหารมันจะเป็นยังไง
ครับผม
เดี๋ยว
บอก
ให้บอกทางเลยไหม
<laughs> บอก
ฝากร้านก่อนเลยนะ
ไม่ได้เลยนะ
เดี๋ยวลืมเม้มมาด่ากูอีกนะ
อ่า
อันนี้ร้านอยู่ตรงไหนครับ
ถ้ามาวัดมหาธาตุนะถ้ามาไม่ถูกถามชาวบ้านรู้หมด
แล้วถ้าแบบว่าคนที่แบบมาจากกรุงเทพเงี้ยลุง
มาจากกรุงเทพก็ลงข้ามข้ามบิ๊กซี
อ่า
ข้ามสะพานมาแล้วก็มาสายเพชรบุรีพอลงคอสะพานก็เลี้ยวซ้ายได้เลย
เอาเป็นว่าซอยชุมชนวัดมหาธาตุอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
อ่า
อ่า
ใช่
ครับผม
จริงๆจริงๆร้านลุงกับป้าก็จะมีเป็นเพจให้ด้วยเนาะเดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้อีกทีหนึ่งนะถ้ามีเบอร์โทรด้วย
ครับ
เบอร์โทร
ถ้ายังไงมาไม่ถูกก็โทรไปถามที่เพจได้เลยเปิดปิดกี่โมง
เปิดเปิด ไปกี่โมง
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าปิดก็ประมาณบ่ายสามโมงเย็นวันหยุดหยุดวันอาทิตย์วันเดียว
อ่า
ถ้าถามว่า ลุงท้อไหมท้อผู้คนที่มาทานเนี่ยบางคนก็นิสัยดีดีบางคนก็เราก็ต้องกั้น
อืม
นึกท้อไหมอยากขาย
แต่ที่ลุงบอกว่าทอนี่คือเจอลูกค้ายังไงที่แบบว่าไม่โอเคอะลุง
อืม
คือบางทีก็ มางี่เง่าบางลูกร้านเราเนี่ยทำมาให้ตามคิวแต่บางบางบางครั้งเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยเขาเห็นว่าผัดอะไรเขาก็เอาร่วมไปด้วย
อ๋อ
ไอ้คนที่มาก่อนไม่รู้ก็นึกว่าข้ามคิวเขาก็จะว่าเอาอีก
อืม
แล้วน้ำเนี่ยเกิดมีน้ำยาวใส่ให้
อ่าอ่า
แล้วกินไม่ได้หาว่าสกปรกถูกต่อว่าห่อละสิบบาทได้น้อย
สิบบาทได้น้อยแต่พี่ต้องบอกว่าเยอะใช่ไหม
อ่า
ผมอิ่มนะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันบนโต๊ะเพราะเรายังไม่เห็นว่าหน้าตาอาหารมันเยอะน้อยยังไง
ครับผม อ่าให้พี่ยงดูเองดีกว่า
อืม เราก็ขายแบบ ราคาแบบสิบบาทเนี่ย
ครับ
ถามว่าได้ไหมได้
มันได้จริงเหรอลุง
ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้
ครับ
ลูกจบปริญญาตรีไปสอง
โอ้
ที่ได้มากกว่านั้นคือได้ใจ
อืม
อืม ได้ใจ
อ่า
อืม
คือเราช่วยสังคมโดยตรงไม่ได้
อ่า
เราช่วยทางอ้อมนี่แหละ
อืม
อืม โอ้สุดยอดเลยมาอุดหนุนกันเยอะๆเดี๋ยวเรื่องอาหารรสชาติไงเดี๋ยวเราไปชิมกันบนโต๊ะนะพี่
ครับ
เดี๋ยว
ต้อง
ครับผม
เบอร์เบอร์โทรมีที่
เดี๋ยวเบอร์โทรเดี๋ยว
เบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งให้พร้อมตรงเพจเลย
เออ
จะได้แบบว่าไม่ต้องเข้าไปหาในเพจแต่ที่ขึ้นไว้ให้ข้างหน้าก่อนเลย
ครับ
ไม่ต้องมาถามอีกนะ
<laughs>
<laughs> โอเคขอบคุณลุงกับป้ามากๆนะครับ
ครับครับครับ
ครับครับ
ผมพาพี่ต้องเดี๋ยวเราไปกินกัน
ครับ
ค่ะ อยู่กันมาโต๊ะพี่ต้อง
เป็นไงพี่
โคตรเยอะเลย
<laughs> ผมไม่ได้โม้นะ
อันนี้ สิบบาทเยอะมาก
เอ้าจริงๆ
ให้ดูอันนี้เป็นกะเพรา
อ่ะ เนี่ย
นี่กะเพราสิบบาท ข้าวเท่ากันทุกจานเพราะว่าเขาใช้เป็นถ้วยตักข้าว
เข้ากัน ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นแบบว่าเยอะแน่นอนมีอีกอย่างที่พี่ต้องบอกว่าต้องชิมคืออะไรผัดไทย
ผัดไทย
นี่นี่ผัดไทย
เนี่ย
สิบบาทได้กุ้งด้วยนะ
สิบบาท <laughs> จริงๆได้กุ้งด้วยครับ
ได้กุ้งด้วยนะ เอออันนี้ผัดไทยซีฟู้ด
ใช่
สิบบาทมีเมนูเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนู
<laughs> ครับ
ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้แต่เราได้ชิมก่อนเลย นี่พี่ต้อง
นี่ฮะ
ลูกชิ้นเขาบอกว่าน้ำจิ้มสูตรเด็ดเลย
สูตรเด็ดเลยเป็นสูตรพริกเผา
ของเจ๊อ๋อย เป็นสูตรพริกเผาทุกอย่างสิบบาทหมดเลยถูกอันนี้คือทำจานต่อจาน
ครับ จานต่อจานด้วย
เป็นตามสั่งนะไม่ใช่แบบว่าทำไปแล้ว
ครับ
ฮะพี่ต้องชิมดีกว่า
ได้เลยพี่
นี่นี่ลูกชิ้นครับ สุดทีเด็ดเลย น้ำจิ้มอร่อยนะ แบบออกแนวเผ็ดเลย
เผ็ดหอมหอมพริกเผา
นี่เป็น อืมอันนี้ดี อันนี้ข้าวผัดเยี่ยสิบบาท
สิบบาทพี่
มีไข่มีหมู
ครับ
สิบบาทคนเยอะ
อืม อ่าอันนี้ผัดพริกแกงครับ
อืมอร่อยนะคนราชบุรีจะติดหวาน
<laughs> ใช่
อันนี้ก็ผัดอร่อยออกแนวแบบหวานๆอืม
หวานดีกว่าจืดถูกไหม
แล้วก็จะมีแบบว่าพริกน้ำปลาใส่พริกดีกว่า
นะครับ
น่าจะ อันนี้เป็นผัดพริกแกง
ครับ
สิบบาทไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือ ดูแบบ ดูดูเส้น ดูกินนี่สิบบาทนะ
อ่าดูลูกชิ้นลูกชิ้นเยอะด้วย
มีกำไรจริงใช่ไหม
จริงพี่ก็ได้พอได้พอได้
พอได้พอได้ เออเนี่ยนี่อร่อย
ด้วยไหม
นั่นแหละอร่อย
ไม่ต้องปรุงนะ
นี่อร่อยจริง
อืม
เฮ้ยอันนี้อร่อย
จัดเลยพี่ยงผมพาพี่มาชิม
มาไทยหน่อย อืม
อร่อยไหม
นี่ดี
ดีจริงๆมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆ
อันอันนี้ดีมากเลย อืมอันนี้ดีมากเลย
<laughs> ต้องมาลองต้องมาลองอันนี้คือผมมาผมต้องสั่งอย่างนี้อย่างแรกเลย
อืมเฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไม่ต้องปรุงครับ
แล้วตอนต่อไปต้องชิมอะไรอ่ะ
ไก่กระเทียม
ไก่กระเทียม
กับเยอะ
ข้าวมันก็เยอะ
อืมนี่ไม่อิ่มเติมได้ไหมป้า
นี่ปวดร้านใช่เขาเนี่ย
<laughs> สำหรับผมนะจานเดียวผมอยู่ท้องครับ
ต้องบอกตามตรงว่าเราสั่งมาเยอะมาก
ครับ
เดี๋ยวผัดไทยกับผักพริกสด เราให้ พี่คนขับรถ
อ่า
ช่วยชิม
ครับ
นะเดี๋ยวให้พี่เขามาเอาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปถามพี่ว่าตอนหลังว่ารสชาติเป็นยังไงเนาะ
ได้ได้ได้
นะพี่ พี่เอาไปชิมสองจานนะเขาช่วยกันกินแล้วจังหวะนี้
ได้ครับ
ด้วยความห้าวสิบบาท พี่ต้องบอกเยอะแต่เราก็ยังคิดว่าสิบบาทแม่งไม่น่าเยอะ
อืม
ห้าวไง
ข้าวเป็นไง
เอามาเลยป้าสิบอย่าง
ตอนนี้หงอย <laughs> คือคุณมีตังค์แค่สิบบาทคุณอิ่มได้แล้ว
เอ็มเอ็ม
ครับ ไอคนที่บอกน้อยจิตใจทำด้วยอะไร
เฮ้ยไข่เจียว
อืม
ผมขอชิมไข่พี่ต้องชิมข้าว
ได้ครับโหขอบคุณพี่ ไม่เคยมีใครประเสริฐเท่าพี่อีกเลย
เยอะนะ
<laughs> พี่คือไอดอลผม
ก็เมื่อก็เมื่อกี้บอกว่าถ้าไม่อิ่มเติมได้ไหม
ได้
ไม่ต้องเติมเนี่ยกูยกให้
โอ้ โห
นี่
ใจดีเกินพี่ใจดีเกิน
อืม เอออร่อยว่ะ
ดีไหมพี่
ดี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 
<laughs> ดี ดี
ดีเลย
ผมบอกได้เลยไม่ขี้เหร่
เฮ้ยอันนี้ดีนะ
ครับ
เยอะต้องกินตอนร้อนๆ
เนาะ
อืม เนยเยี่ยมมันดีนะ
ดีไหม
ดี ดีหมดเลย ที่นี่เขาจะเน้นแบบไปทางหวานก่อน
ใช่ใช่
แต่กะเพราไม่กะเพราไม่นี่นะกะเพรารสชาติแบบดีเลย แล้วก็ลูกชิ้นดีอันนี้ก็ดีผัดไทย
ผัดไทยดีมาก <laughs> ดีมากจริง
ผัดไทยโคตรดี ผัดไทยผัดไทยโคตรดี
ดีมาก
เนื้อน่าจืด
จืดใช่ไหมหาร้านน้ำต้องปรุง
น่าจืดไปหน่อยน่าต้องปรุงอันนี้มันเป็นรสชาติเฉพาะเรานะ
ครับ
คนอื่นมากินอร่อยอาจจะอร่อย
ใช่ใช่พูดถูกพี่ อันนี้
บอกกันนะ อันนี้คืออันนี้คือรสชาติที่
ความคิดเห็นส่วนตัวครับ
ความเห็นส่วนตัวนะ ที่แบบอร่อยเลยกะเพรา
อืม
กะเพราผัดไทย
ครับ
ไอ้ลูกชิ้นอร่อย แล้วก็ จะมี ก๋วยเตี๋ยวนี้ก็ดีเพราะเมื่อกี้ลุงเขาบอกว่า มีมีคนมาสั่งที่ร้าน แล้วปกติแบบผัดไทยหนึ่งจานมันก็เยอะอย่างที่ให้ดูใช่ไหม
ครับ
ปกติถ้าสมมติว่าร้านทั่วๆไปอ่ะเพิ่ม ยี่สิบบาทพิเศษอะไรเงี้ยก็แค่ใส่เพิ่มนิดหน่อย
ใช่
แต่ว่าคนนั้นคือแบบสั่งสองจาน
อ่า
เห็นแบบว่าเพราะเขาต้องผัดทีละรอบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เพื่อที่จะให้แบบมันดูแบบเยอะอย่างนี้
ใช่ เอามารวมกัน
เอามารวมกันแต่นี่เดี๋ยวเราลองสั่งแบบแกผัดทีเดียวนะยี่สิบยี่สิบบาทว่ามันเยอะขนาดไหน
ครับ ใช่
พี่เกษมอร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
พี่กินอะไรบ้างอ่ะเป็น
ผัดไทยแล้วก็นี่หมดไปแล้วพริกแกงป่ะ
ผัดพริกสดโอ้โห ผัดพริกสด
ครับพริกสดครับ
ดีไหมพี่สิบบาท
ผมว่าสี่สิบยังหายากนะในกรุงเทพเนี่ย
เออ
อิ่มไหมพี่อิ่ม
แน่นอนครับคนนี้ฝืนกินไม่ใช่ว่าฝืนกินเพราะไม่อร่อยนะฝืนกินให้ให้หมด
อืมแต่อร่อย
<laughs> มันเยอะได้เยอะสิบบาทดูดิ
แต่อร่อยไหมอร่อย
อร่อยครับอร่อย
อืม
เยี่ยมเลยครับ
นี่ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
อุ้ยดู โอ้น่ากินอ่ะดูดิ
เป็นไงพี่ ดูไข่กับกุ้งอ่ะ
อ่ะ
ดูไข่กับกุ้งอ่ะ
พี่พี่เกษมอันนี้เป็นของฝากจากช่องเอียงซ้ายนะพี่
ครับผม
ผัดไทยยี่สิบบาท
นำเสนอ
จากร้านเจ๊อ๋อย
จริงๆสิบบาทนะ แต่นี่เอาสองห่อมารวมกัน
ที่ ได้แต่ว่า
<laughs> ไอ้นี่
ผัดทีเดียวแต่ได้ปริมาณแบบว่าเท่ากับว่า สองห่อเลย
สั่งลุงเขาได้ครับ
สั่งลุงเขาได้
ได้ว่าเอาอิ่ม
อันนี้ก็ประมาณนี้แต่ว่าเดี๋ยวที่เรายังไม่ได้กินเดี๋ยวน่าจะต้องห่อกลับ
ๆห่อครับครับ
มันเช้า กินไม่ไหว
ใช่
แล้วเราไปคิดค่าเสียหายกับป้าดีกว่า
อ่ะ
นะป้า อันนี้เดี๋ยวผมจ่ายนี่ครับเดี๋ยวผม นี่ครับ
คุณค่ะ
อันนี้ผมจ่ายไปเลยไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนครับคือ
พอไปได้ไหม
ผม ผมจะบอกว่าอันเนี้ยที่ลุงกับป้าบอกว่า ไม่มีหนี้อ่ะ คือมันอยู่ได้ แต่คือมันต้องมีใจด้วยนะ คือถ้าไม่มีใจผมว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้ผมก็เห็นลุงกับป้าช่วยแบบ คนหลายๆคนอะไรเงี้ยช่วยทางอ้อมใช่ไหมที่ลุงที่ลุงพูดผมก็ช่วยลุงทางอ้อมอีกทีหนึ่งอ่าไงวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับ
พี่ต้องมึงเอากลับบ้านนะ
จริงเหรอพี่
จริงดิ
ผมผมอยากได้แบบนั้นมากกว่าพี่
อะไร
เนี่ย
ไม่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 มึงต้องเปิดร้านอาหารก่อน
เอาเหรอโอเค
แล้วมึงต้องขายให้อย่างที่ลุงกับป้าเขาให้
เอา
อ่าขอบคุณครับ
นี่นี่ของฝากของฝาก
ของฝากลาดลีไม่ใช่โอ่งนะไอ้ที่เอาผัดไทย
<laughs> ผัดไทย
ผัดไทยไปฝาก
โอเค ตื่น
ฝากร้าน เจ๊อ๋อยกับลุงหมึกด้วย
ครับผม
สิบบาทราชบุรีเปิดทุกวันยกเว้นวันอาทิตย์
อ่ะอยู่ประเทศ
แล้วก็รายละเอียดเราจะทิ้งเพจไว้อีกทีหนึ่งเนาะพร้อมเบอร์โทรข้างล่างนี้แล้วก็นี่ฝากช่องพี่ต้อง
ครับผม ครับ ครับเอียงซ้าย Channel ครับผมฝากไปด้วยครับ
อ่า ขายใหญ่ขายขายใหญ่ลาดลี
ใหญ่มากพี่
ถ้าถ้าเวลาแบบว่าคนแบบว่า มาราชบุรี
ครับ
อยากจะหาที่เที่ยวที่กิน
ครับ ครับผม
ก็ search ไปเลยช่องพี่ต้อง
ครับผม
หลักๆจะเป็นแบบรวม
ใน
รวมในราชบุรี
ในราชบุรีครับ แล้วก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นร้านที่ถูกๆและให้เยอะด้วย
อ่า อ่าเพราะว่าจริงๆผมก็ตามเพจน้องเขาเหมือนกัน
อ่า โอ้ขอบคุณครับพี่
แล้วก็เดี๋ยวไว้เทปหน้าพี่ต้องจะพาไปร้านไหนก็เดี๋ยวฝากติดตามด้วย
ได้ครับผม
โอเควันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับ